ไปแล้วลงไปเล่นน้ำ
หน่วยเก็บขยะ
เล่นเบิดมือ
เขาจะเอาใหญ่
โอ้ มันใหญ่กว่าบัดนี้โอ้
โอ้
เอามาได้บ่ได้เฮ้ยเฮ้ยเอามาได้บ่ได้เฮ้ย
เอาเอา
เออ
บ่ได้
โอ้
คือเล่นของใหญ่แท้ โอ้
โอ้
เพื่อขาบขึ้นมาเพื่อ มันขาบขึ้นมาเพื่อ
ทำความสะอาด
โอ้ มีประโยชน์
มันยานลุงโดดลงไปอันไม่เสีย
โอ้ ย่านการโคมสลาม
เอาแล้วแมงป่อแมงป่อเอามาไล่แมงป่อบัดนี้เอาเอาขาดได้ปะเอาเอาเอา
อืมอืม
เอา
เอาตกลม เหนื่อยบ่ เมื่อยเมื่อยก็หยุดไปขึ้นบ้าน
สะบัดเลย
สะบัดสะบัดเร็วสะบัดเร็ว
สะบัดเลย
คือมาอยู่กับธงกับน้าเนาะ มันเลยเป็นอันเขาเรียกว่าหมาหมาบ้านนอกไปแล้ว <laughs> ตอนอยู่กกอกนี่เป็นหมาคุณหนูเด้
ได้ยังเลย ได้ได้ได้น้
โอ้
โชว์มันโชว์มันโชว์ได้เนาะ
หูจักว่าคนเบิงแฮงโซเนาะ เอ้ย เออ
ำได้บ่นิกกี้
กินกี้
ไปแล้ว
มันก็สิไปคาบไม้พี่พี่
โอ้โอ้เขียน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 ปากกาอีกแล้วครับ
จม
ด้านจม
ลากกูไปหลังกลับ
อย่ามันจม
จมน้ำบ่
ไปขึ้นไป
เมื่อยแล้ว
บอลปิงกัดเราบ่เฮ้ย
ปิงนะนิกกี้ลูกปิงนะ
ขึ้นมาแล้วหนาวแล้วแล้วหนาวแล้วนั่น
ปากสั่นแล้วเว้ยหนาวแล้ว
เอา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
แปลงหลังไว้แท้ คือมาแหละมาอันมาจอดรถขึ้นรออยู่บันนี้คือแปลงร่างไว้ กี่นาที แปลงร่างกี่นาที บ่พอสองนาที อันนี้คือ อันนี้คือชุดทำงานนะ มาก็ทำงานลุยงานเลยนะคะ ตอนนี้งานเสร็จแล้วก็ มา มาดูลุงเล่นน้ำกันอีกกี้ ข่อยสบกล้าลงเด้อข่อยเห็น ข่อยเห็นคลิปแอดซิดแล้วว่ามันมีปิ่งปิ่งข้าวน้ำเด้พี่น้องเอ้ย คักหนอเล่นน้ำนี่ ข้าวเขียวแล้วบ่นะ ข้าวอีหยังนะมันก็เป็นจังซั่น
มาทางนี้เร็ว
น้ำโอ้น้ำ น้ำเป็นสีเขียว เขียวอ่อน ข้าวเป็นสีเขียวแก่นะคะ
ถ้าได้ลงเนี่ยบ่ขึ้นนี่บ่
เพิ่น เย็นเด้
เล่นอย่างนั้นแหละ
งับ อ่ะโยนใหม่งับ บ่ขึ้นจักเทื่อ
ขึ้นมามีปิ่งกอคือสิกรีดสนั่นพี่น้อง
ต้องโยนปลาปลอมให้มันเนาะรับรองว่ามันสนุกแน่
มาอยู่นี่อันม่วนคักหลายลืมกกอกแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติอยู่นู่นก็อาจชอบลงไปเล่นน้ำที่ห้วย ที่ห้วยบุงอยู่แล้วนะคะ มิกกี้นะ
อหย่างใครอย่าง
อาหารป่าจ้ะ อ๋อ เออไปหากินปลาแถวห้วยบุง อยู่นี่เพิ่นมีสาสองหน่วยสามหน่วยเนาะเพิ่นก็ม่วนแล้วเนาะ
ตรงนี้เป็นจานมันเจอทางกัด
คือสิบ่อยากขึ้นเลยแหละเนอนนี่เนาะ ม่วนหลาย
นิกกี้นิกกี้โชว์เอาเอาเก็บขยะอีกแล้วครับเออไม่เอา
อืม นิกกี้ว่ายท่ากันเชียงเลยลูก กันเชียง <laughs> การเชียงให้ดูหน่อยเร็ว
ได้ใช่เขามุดก็เป็น
<laughs>
เขามุดล้างหน้าเขานะ
ล้างหน้าด้วยนิกกี้มันมุดล้างหน้าด้วยครับ เก็บขยะมาแล้วครับ เก็บขยะมาเลย
โอ้ยพี่พี่น้องเด้อนิกกี้
เดี๋ยวมันติดคอนะนิกกี้ มันปล่อยแล้วโอ้โห เอาหญ้าหญ้าหญ้าคาบหญ้าอีก คาบนั้นออกมาไม่ได้ไม่ได้
มามันหนาวแล้ว
ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คาบนั้นมาใหม่คาบมาใหม่คาบมาใหม่
รถข่อยหญ้าสิหุ่มแล้วพี่น้องเอ๋ย มาจอดไว้ตั้งแต่นู่นนะคะหญ้าจะขึ้นหุ่มแล้วเด้อ กระบะสอดบนแล้วมั้งนี่
คนอยู่อ่ะเขาไม่ขึ้น คนต้องหนีเขาแล้วล่ะ
คือถ้าคนถ่ายอยู่อย่างนี้ก็จะจะอยู่อย่างนี้แหละจะไม่ขึ้น <laughs> เขารู้ว่าเรากำลังกำลังจับภาพอยู่เขาก็จะโชว์
เขารู้ว่าก็เป็นพระเอก
อืม
เอ๊ะสงสัยเราคงต้องไปแล้วเนี่ยเพราะว่า
ถ้าเราเราสนใจอยู่อย่างนี้เขาคงไม่ขึ้นหรอก
นินทาเหรอหันมามองด้วย
นิกกี้
ไปแล้วนะนิกกี้บ๊ายบาย
ไม่มีใครถ่ายแล้วขึ้นมาแล้วลูก
นิกกี้มา นิกกี้ลุกขึ้นเร็ว
เหนื่อยหรือยังน้อง
บ่ขึ้นเด้พี่น้องเอ้ย
สามอน สามอน สามอนกินข้าวกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วก็พักแล้วนะคะนี่นะคะ ตอนนี้
ทำสลับไปสลับมานะคะ
อันนั้นยิ่งแข็งอ่ะ ขาวเหรอ
ซาร่าขาวคนโ
อันนั้นล่ะ
บางทีนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ
สาราสวยเลย
สลาเป็นไง
สารานั้นสวย
สลาสวยสลา
ลายเป็นป้องเป็นป้องเลย
สวยมาก
สลามายังอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ พอลลี่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่า
มาก็